รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Safe Driving วันนี้มาในหัวข้อออกรถใหม่ทำไมต้องใช้ป้ายแดง แล้วขับรถป้ายแดงอย่างไรถึงผิดกฎหมาย ช่วงติวเตอร์จราจร โดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้มาในคำถามที่ว่าเมื่อรถทะเบียนระงับ หากประสงค์จะจดทะเบียนรถใหม่ จะต้องนำรถไปตรวจสภาพรถที่ใด ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง Special Talk เกรท วอลล์ มอเตอร์ ฉลองครบรอบหนึ่งปีในประเทศไทย ประกาศกลยุทธ์รุกตลาดต่อเนื่อง เปิดตัวอัตลักษณ์ใหม่ของแบรนด์สู่ความทันสมัย เดินเครื่องเต็มกำลังสู่การเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าของไทย ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรเสาร์นี้พบกับบทสัมภาษณ์ คุณชณัฐ ภัคเวโรจน์จากกลุ่ม Classic Car Revival Festival ที่ได้นำรถไปร่วมในงาน AMATA Spring Classic D’ Elegance ครั้งที่สอง เรามารับฟังรายละเอียดกันครับว่ากลุ่มนี้มีที่มามีกิจกรรมของกลุ่มอย่างไร และในงานนี้ได้นำรถรุ่นใดไปโชว์บนสนามหญ้าสวยๆกันบ้าง แฟนๆที่รักและชื่นชอบในรถยนต์คลาสสิกจากประเทศอังกฤษห้ามพลาดฟังนะครับ ช่วงแชร์คำถามหาคำตอบกับคำถามที่ว่าล้างแอร์แบบถอดตู้หรือไม่ต้องถอดตู้แบบไหนดีกว่ากัน ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์ คุณอัฏฐาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ